สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงอุปกรณ์การวัดที่เรียกว่า ทรานสดิวเซอร์ ทรานสดิวเซอร์คืออะไร ทรานสดิวเซอร์คืออุปกรณ์หรือเซ็นเซอร์ที่ใช้ในการแปลงพลังงานจากรูปแบบหนึ่งไปยังรูปแบบอื่น โดยทั่วไปแล้วการแปลงพลังงานเกิดขึ้นผ่านกระบวนการทางกลหรือไฟฟ้าเพื่อเปลี่ยนพลังงานจากแหล่งหนึ่ง ให้เป็นรูปแบบที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานหรือการตรวจวัด ทรานสดิวเซอร์ชนิดความดัน Pressure Transducer ทรานสดิวเซอร์ชนิดความดัน Pressure Transducer ที่พบได้บ่อยๆคือเซ็นเซอร์แรงดันหรือเรียกอีกชื่อว่าเซ็นเซอร์ความดัน Pressure Sensor หลักการทำงานของทรานสดิวเซอร์ชนิดความดันหรือเซ็นเซอร์แรงดันเรียกว่าการแปลงค่าความดันให้เป็นสัญญาณไฟฟ้า โดยมักใช้หลักการของการระบายอากาศการใช้แท่งยืดหรือสปริง เพื่อวัดการเปรียบเทียบแรงกด หรือวัดการเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงในความยืดหยุ่นขององค์วัสดุผ่านกระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงความดันที่สัมพันธ์กับค่าความดันในสิ่งที่ถูกวัดและส่งสัญญาณไปยังระบบอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการประมวลผลและการใช้งานอื่นๆ ทรานสดิวเซอร์ชนิดความดันชนิดบาเรน Barrel Pressure Sensor ทรานสดิวเซอร์ชนิดความดันชนิดบาเรน Barrel Pressure Sensor เป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้ในการวัดและควบคุมค่าความดัน โดยมีลักษณะเป็นกระบอกที่สามารถติดตั้งได้ในท่อหรือถังที่ต้องการวัดความดันมักใช้ในงานอุตสาหกรรมระบบไฮดรอลิกระบบลมและอื่นๆ ซึ่งต้องการการตรวจวัดและควบคุมค่าความดันที่สูงหรือทนทานต่อสภาวะที่เป็นกรดหรือเคมีซึ่งต้องการเซ็นเซอร์ที่มีความทนทานและความสามารถในการทำงานในสภาวะที่อันตรายได้ ทรานสดิวเซอร์ชนิดความดันชนิดบาเรนทำงานตามหลักการที่มีการวัดแรงกด หรือแรงดันภายในถังหรือท่อที่ต้องการตรวจวัดความดัน โดยสามารถแปลงค่าความดันเป็นสัญญาณไฟฟ้าที่สามารถนำไปใช้ในระบบวัดหรือควบคุมได้ ทรานสดิวเซอร์ชนิดคาน Diaphragm Pressure Sensor ทรานสดิวเซอร์ชนิดคาน Diaphragm Pressure Sensor เป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้ในการวัดและควบคุมค่าความดันต่างๆ โดยมีลักษณะเป็นเซ็นเซอร์ที่มีชิ้นส่วนคานหรือแผ่นบางที่อ่อนโยนอยู่ภายในซึ่งจะบิดเบี้ยวหรือเคลื่อนที่ตามการเปลี่ยนแปลงความดันที่ถูกวัด โดยชิ้นส่วนคานจะเปลี่ยนรูปร่างและส่งผ่านสัญญาณไฟฟ้าที่สัมพันธ์กับความดันที่วัดได้ เซ็นเซอร์ความดันชนิดคานมีความแม่นยำสูง และความทนทานต่อสภาวะที่อันตราย เช่น สภาวะที่มีการแรงดันสูงการติดตั้งในระบบท่อการควบคุมการจ่ายน้ำ และระบบอื่น ๆ ที่ต้องการการวัดและควบคุมค่าความดันอย่างแม่นยำ และเชื่อถือได้ในขณะเดียวกัน ทรานสดิวเซอร์ชนิดเปลี่ยนค่าความเหนี่ยวนำ Variable Inductive Transducer ทรานสดิวเซอร์ชนิดเปลี่ยนค่าความเหนี่ยวนำ Variable Inductive Transducer เป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้ในการวัดและแปลงค่าความดันให้เป็นสัญญาณไฟฟ้า โดยใช้หลักการของการเปลี่ยนแปลงความเหนี่ยวนำในวัสดุที่ใช้ในเซ็นเซอร์นั้น ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงความดันที่วัดหรือการออกแบบเพื่อให้มีค่าความเหนี่ยวนำต่างๆ ซึ่งสามารถวัดได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงค่าความเหนี่ยวนำในวงจรไฟฟ้าของเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ความดันชนิดเปลี่ยนค่าความเหนี่ยวนำมักถูกใช้ในที่ที่ต้องการความแม่นยำ และความไวต่อการตรวจวัดความดัน เช่นการวัดแรงกด หรือแรงดันในระบบไฮดรอลิกการวัดความดันในกระบวนการผลิตอุตสาหกรรมและอื่นๆ โดยสามารถเปลี่ยนแปลงค่าความดันให้เป็นสัญญาณไฟฟ้าที่สามารถนำไปใช้ในระบบวัดหรือควบคุมได้ต่อไป ทรานสดิวเซอร์ชนิดเปลี่ยนค่าความต้านทาน Variable Resistive Transducer Variable Resistive Transducer เป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้ในการวัดและแปลงค่าความดันให้เป็นการเปลี่ยนแปลงค่าความต้านทานในวงจรไฟฟ้า โดยเซ็นเซอร์จะมีค่าความต้านทานที่เปลี่ยนแปลงขึ้นกับค่าความดันที่วัดได้ ซึ่งสามารถนำค่าความต้านทานที่เปลี่ยนแปลงไปใช้ในการตรวจวัดหรือควบคุมในระบบวงจรได้ เซ็นเซอร์ความดันชนิดเปลี่ยนค่าความต้านทานมักถูกใช้ในระบบที่ต้องการความแม่นยำ และความเสถียรในการวัดความดัน เช่นการวัดแรงกด หรือแรงดันในระบบไฮดรอลิกการวัดแรงกระแทกการตรวจวัดแรงต้านและอื่นๆ โดยการเปลี่ยนแปลงค่าความต้านทานจะเป็นสัญญาณไฟฟ้าที่สามารถนำไปใช้ในระบบวัดหรือควบคุมได้ต่อไป ทรานสดิวเซอร์ความดันชนิดเปลี่ยนค่าความจุ Variable Capacitive Transducer ทรานสดิวเซอร์ความดันชนิดเปลี่ยนค่าความจุ Variable Capacitive Transducer ไม่เป็นชนิดที่มักพบในระบบวัดแรงดันแต่เป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้ในการวัดและแปลงค่าความดันให้เป็นการเปลี่ยนแปลงความจุของตัวเซ็นเซอร์เอง ในเซ็นเซอร์ความดันชนิดเปลี่ยนค่าความจุมีการใช้พื้นผิวหรือส่วนของตัวเซ็นเซอร์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงความจุได้ตามการเปลี่ยนแปลงความดันที่วัด โดยเมื่อความดันเปลี่ยนแปลงความจุของตัวเซ็นเซอร์จะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ซึ่งสามารถนำค่าความจุที่เปลี่ยนแปลงไปใช้ในการตรวจวัดหรือควบคุมในระบบวงจรได้ อย่างไรก็ตามการใช้เซ็นเซอร์ความดันชนิดเปลี่ยนค่าความจุไม่ได้เป็นที่นิยม หรือพบบ่อยในงานวัดแรงดัน แต่อาจมีการประยุกต์ใช้ในบางแวดวงที่ต้องการการวัดหรือควบคุมแรงดัน และความจุพร้อมกันในระบบเดียวกันตัวอย่างเช่น ในการวัดความดันและระดับของของเหลวที่มีความเปลี่ยนแปลงความจุเกิดขึ้นพร้อมกัน